รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
สวัสดีครับคุณผู้ชมคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีพี่อ้อยพี่ฉอดด้วย
ะ สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะพี่อ่าน
ค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Club Friday Show เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังของเรา
ค่ะ
คนดังของเราวันนี้มาเป็นคู่และเป็นคู่รักที่ต้องบอกว่าสุดฮอตสุดแรงสุดแซ่บของปี สองพันยี่สิบ เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเปิดปากหรือเปิดใจหรือโพสต์อะไร ผมต้องบอกว่ามันเป็นกระแสไปซะหมดตอบทุกคำถามที่ไม่เคยมีความผิดหวังเลยจริงๆนะ <laughs> ต้องบอกตอบไปที่ตกใจเลย เราเป็นคู่รักไอดอลของวัยรุ่นยุคนี้นะครับ แต่เห็นหวานหวานกันแบบนี้ แต่ในความเป็นจริง
แต่
เวลาทะเลาะก็ฟาดงวงฟาดงากันสุดๆเลยเหมือนกัน
ไม่ใช่ช้างค่ะน้อง
<laughs> เดี๋ยวต้องคุยกันสักหน่อยนะฮะ
โอเค
คู่นี้แหละครับ
ค่ะ
ไม่รู้จักเขาไม่ได้นะครับ กวินและปุ้ยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะต้องแนะนำกันสักหน่อยนะฮะกวินนี่จริงๆแล้วนะตอนนี้ก็มีผลงานยังเป็นนักร้องดังอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงแบบยอดวิวมหาศาลมากมายนะครับ แล้วก็เ
ค่ะ
ครับผม
ป็นอดีตนักร้องวง ทรี ทู วัน
อืม
ใช่ครับ
นะครับ ส่วนปุ้ยเองก็เป็นนางแบบซึ่งต้องบอกว่ามีงานถ่ายแบบแบบทุกวันในโลกยุคใหม่ที่เมื่อสักครู่นี้ผมมีแอบคุยเลยปุ้ยทำนางแบบแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะ
เออ
เห็นบอกว่าถ่ายแบบทุกวันวันหนึ่งเป็นกี่ชุดนะ
เป็นร้อยชุดค่ะ
เหรอคะ
ต่อวันนะพี่
ต่อวันค่ะ คือตอนนี้เวลาคนขายของเขาจะขายของเน้นเป็นทางออนไลน์ทีนี้หนูก็จะเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้า
ค่ะ
แล้วก็เอาภาพนั้นนะไปโพสต์ในเว็บไซต์ใน อินสตาแกรม ในใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ
ค่ะ
อืม
มาซื้อตาม
อืม ค่ะ เคยเจอกันแวบไปแวบมา น้องบอกว่าพี่คะ หนูอยากคุยใน Club Friday มาตั้งนานแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ อยากมามาก
อืมอ่ะนะ
วันนี้สมใจอยากแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
คือคือปุ้ยอยากมาแล้วกวินอยากมาไหมครับ
อยากมาหรือเปล่า
ถ้าเมียผมอยากมาผมก็อยากมาอยู่แล้วครับ
เนี่ย
ตามเมียไว้จะเจริญเขาบอกแบบ
คือ ค่ะ
ใช่ครับ
นั้น
คือคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าหลาย
แน่นอน
ๆ ครั้งที่คนที่มานั่งใน Club Friday Show แล้วมักจะเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตคู่ แล้วแบบเราต้องบอกดูใจกันให้นาน ๆ สิ ต้องแต่งงานกันในวัยที่แบบว่าต้องเป็นผู้ใหญ่หน่อย แต่คู่นี้ต้องยอมรับว่าเขาใช้ชีวิตคู่กันเร็ว
อืม
อืม
และก็เป็นคู่รักที่เขาก็รักกันมากจริง ๆ นะคะวันนี้ก็เลยจะเป็นการเรียนรู้อีกวิธีหนึ่งว่า
อืม
เฮ้ย การใช้ชีวิตคู่มันไม่ได้จำกัดว่ามันต้องเป็นการดูใจกันนานๆ จริง ๆ แล้วเห็นเขาแบบเนี้ย ตอนเริ่มต้นรักกันอายุขนาดไหนคะหนู
หนูประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ส่วนกวินยี่สิบสอง
ค่ะแล้วก็ อ
เด็
ืม
ใช่
กมาก
ใช่ยังยัง
ยังเรียนไม่จบเลย
ยังเรียนไม่จบเลยตอนนั้น
อืม
ค่ะ
ยังอยู่มหาลัยอยู่เลยครับ
แล้วตอนตอนตอนที่เจอกันครั้งนั้นเนี่ยเป็นกวินที่แบบมีชื่อเสียงอยู่ในวงการหรือยัง
มีค่ะ
ก็แปลว่าเราเรา
ดังมาก
ร้องเพลงแล้ว
เรารู้จักเขาแล้ว
คือชีวิตหนูกับชีวิตเขาคือจะอยู่กันคนละโลกเลย
ค่ะ
ตัวหนูจะไม่ได้เสพเพลงที่ในแนวของที่เขาร้อง หนูจะเป็นเพื่อชีวิตใดๆไป
ใช่
หนูเป็นสาวเพื่อชีวิต
หนูจะเป็นแบบว่าพงศิษฐ์คัมภีร์ใด
จริงเหรอ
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 ๆค่ะ
ใช่ใช่ครั้งแรกที่เอ่อที่ปุ้ยเห็นกวินบนทีวีก็จะบอกเฮ้ยเด็กแว้นอะไรมันเต้นอยู่บนเวเวทีว่ามันร้องเพลงอะไร
ค่ะ
คือเขาจะเป็นแนวป๊อป
ของมันวะ
แล้วหนูอ่ะคือโรงเรียนกับสังคมของหนูอ่ะจะไม่ชอบแบบพวกใส่รองเท้าผ้าใบลิ้นใหญ่ๆเต้นแบบอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
ฮิปฮอปฮิปฮอป
ยหนูจะ หนูจะไม่ชอบ
เพราะฉะนั้นเห็นพี่บอกว่าต้องติดตามตลอดรายการ เพราะดูสิความต่างขนาดเนี้ยสาวเพื่อชีวิต กับหนุ่มป๊อปฮิปฮอป นะคะ
<laughs>
ซึ่งตอนนี้ก็มีผลงานเพลงของตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งพี่ก็เปิดกันอยู่ทุกวันเลยอะค่ะมีคนขอตลอด
จริงครับ ถ้าทำมาเป็นคู่แบบนี้ต้องร้องเพลงเธอจะร้องร้องกับเราไหม
รักได้เปล่าเธอร้องก็ได้
อ่า แต่ร้องด้วยกันสิ
อ่ะลองหนึ่งสองสาม
ไม่เคยมีใครนะ <laughs>
ไม่เคยมีใครน่ารัก อ้าวอะไรวะ
เอ๊ะ มันต้องมีท่าเต้นๆอะไรด้วยใช่ป่ะคะ
ใช่ไม่
ไม่เคย
อ่ะ
เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอ
มีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอ ยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้ปะ
ยอมให้เธอได้ทุกอย่าง ให้ฉันรัก ได้เปล่า
นี่แหละ น่ารักมาก เจ้าของเพลงนี้ค่ะ
นอกเหนือไปจากนั้นเขาเป็นสองคนที่แบบไม่ว่าโพสต์อะไรก็เป็นกระแสหมดเลย
สตรีมมิ่ง
อืม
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 ตอนที่โพสต์เกี่ยวกับเรื่องเมียหลวงเมียน้อย
ตัวปุ้ยเองอ่ะเป็นคนที่แบบ ภาพไม่สวยไม่เป็นไรแต่แคปชั่นอ่ะมันต้อง
ฟาด
มันต้องทุกอันคือเราอ่ะเป็นคนที่แบบอย่างที่บอกค่ะปุ้ยเรียนมาในสังคมที่แบบมันมีความแบบทะลึ่งมันมีความกวนประสาทมันมีความแบบ
เออ ค่ะ
หัวโจกนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็จะมีพวกคำศัพท์พวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะเราก็คิดเอออันนี้แบบเราก็คิดขึ้นมาแล้วเราก็โพสต์คือเราทำอย่างนี้มาตลอดแล้วจนสุดท้ายอ่ะพอมาสร้างเพจเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ย จังหวะที่แบบโพสต์ status อย่างเรื่องแบบเออเมียน้อยเมียหลวงอะไรเงี้ยมันไปตรงกับสถานการณ์ตอนนั้นพอดี ก็
อืม
อืม
ปึ้งคนแชร์เป็นแสน
ตอนนั้นโพสต์ว่าอะไรคะ
ตอนนั้นโพสต์ว่าเออเป็นเมียน้อยอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกว่าสวยนะเพราะคนที่มั่นอ่ะคนที่สวยจริงต้องมีผัวเป็นของตัวเองเบาๆ
อืม
นี่มีตบฉาบด้วยเนี่ยมันดีตรงนี้เบาๆซึ่งซึ่ง
เออ
เราเห็น status ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างที่เมียเราโพสต์แบบนี้
เออจริงๆเมียเมียคือเอาจริงๆเลยนะผมไม่รู้ว่าเมียผมโพสต์เกี่ยวข้องกับเรื่องเนี้ยแต่พอพอปุ้ยโพสต์แล้วอะไรเงี้ยเรื่องนี้มันก็อยู่ดีๆก็โบกเข้ามาด้วยแล้วมันมาพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ขึ้นพร้อมกันอย่างนี้
ค่ะ
ซึ่งเราก็เราไม่ได้คิดอะไรพี่แต่ว่าตอนไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะค่อยๆเตือนเขาว่าเฮ้ยเธอเราเราอยู่ในวงการมานานแล้วนะตั้งแต่อายุสิบห้าเธอต้องค่อยๆเบาๆไม่ต้องพูดถึงเรื่องคนอื่นมากอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะโดนสอนเรื่องเนี้ยตั้งแต่เราเด็ก
ค่ะ
อยู่ในค่ายเขาจะสอนเรื่องพวกนี้ให้หมดเลย
อืม
ผมก็เลยจะบอกนางว่าแบบ เออไม่ค่อยๆนี่ก็จะทำไมอ่ะทำไมอ่ะฉันเป็นตัวเองอ่ะนี่ ผัวโดนด่าอีก คือแบบเตือนไม่ค่อยได้แต่พอไปสัมภาษณ์มันต่อไปก็คือเบาลง
อื
อืม
ใช่ครับ
อ๋อทำไมปุ้ยถึงได้อินกับเรื่องแบบนี้มั่ง
ม
คือเราอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจในเรื่องของความรักคือไม่ว่าจะมาก่อนจะมาหลังสุดท้ายถ้ามันเป็นความรักจริงๆอ่ะมันมันสามารถเกิดได้กับทุกคนกับทุกสถานะใช่ไหมคะแต่ทีนี้คือถ้าตามเป็นข่าวคือคือของเขาก็แรงอ่ะนึกออกปะหนูก็เลยแบบมันได้หรอไม่ได้ดิอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ เออ
แล้วถ้าเกิดกวินมีเมียน้อยอ่ะ
อืม ผมขอแล้วครับไม่เขาไม่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปขอเขาอีก
อ๋อ ก็จะขอแล้วใครเขาจะให้
ผมผมผมขอเล่นๆขอเล่นๆเราดู
อ๋อเหรอลองลองแกล้งแกล้งมั่วๆดูใช่ไหมเผื่อเผื่อไหลๆตามน้ำไป
ใช่ใช่แบบ นางวันนั้นไลฟ์อยู่แล้วผมก็เดินเข้าไปในห้องน้ำบอกแล้วเธอแล้วถ้าเรามีเมียน้อยอ่ะแล้วนี่ก็เลยหันกลับมาถามว่าอะไรนะ
เธอมีเมียน้อยใช่ไหมแต่เรางั้นเราขอมีผัวเยอะนะ
ใช่
เออเขาถามว่าแบบ
เห็นไหมล่ะว่าคำตอบไม่เคยผิดหวังจริงๆ
เออ เขาก็จะเงิบไปหนึ่งดอกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะเดินออกจากไลฟ์แล้วก็กลับไปเล่นเกมข้างล่าง
เขาจะเดินออกไปแบบงงๆว่าเมื่อกี้อะไรวะกลับไปคิด
ถอนตัวไปช้า
สตันสตัน
ถามว่าปุ้ยรับได้ไหมถ้าแฟนจะมีเมียน้อยปุ้ยรับได้แต่ปุ้ยไม่อยู่
อืม
เราเข้าใจได้ว่าถ้าวันหนึ่งเขาไปรักคนอื่นหรือว่าไปมีใจให้คนอื่นหรือไปมีคนหนึ่งเราเข้าใจสัจธรรมของโลกได้ว่าคนเรามันมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะทั้งความรู้สึกการใช้ชีวิตหรือรสนิยมอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเราเองเรามีแต่ก้าวไปข้างหน้าอายุเรามีแต่มากขึ้นมันมันไม่แปลกที่คือเขาเด็กกว่าเราด้วย
อืม
ๆอืม
ถ้าวันหนึ่งเขาจะมีคนอื่นมีคนที่แบบสดกว่าใหม่กว่าสวยกว่า ก็ก็รับได้ค่ะแต่ว่าเราไม่อยู่เราคงจะไม่ไปสู้หรือไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงหรือไปถามหาเหตุผลจากคนที่เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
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 แล้วกวินคิดว่าจะมีไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มีครับ
อ่ะทำไมต้องพูดดูติดอ่างล่ะคะ
ดูเท่าที่เมียผมพูดแล้วผมไม่น่าจะมี
ไม่แต่แต่แต่อยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องเหล่านี้
ว่า
ค่ะ
เรามีโอกาสได้ทำความรู้จักกับทัศนคติหรือวิธีการคิด
คุยกันเคยคุยกันไหม
เพราะว่าบางคนเป็นเรื่องที่ถือสามากแต่บางคนไม่ถือสากับเรื่องนี้เลยเราเรารู้ไหมว่าเขา
อืม
ซีเรียสเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ได้เรื่องอะไรต่างๆตั้งแต่ตอนคบกันมา
คือเอาเอาจริงๆเลยนะคือมันมันแล้วแต่คนแล้วมันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเลยก็คือถ้าใครเลือกที่จะเป็นแบบนั้นก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าคู่ผมก็คือเลือกที่จะไม่ได้มีอะไรแบบนั้นแล้วก็
อืม
ไม่ชอบดีกว่าด้วยซ้ำแล้วคือเวลาผมคนมาแซวผมเยอะๆผมก็จะไม่ค่อยชอบเหมือนกันเพราะว่าจริงๆผมค่อนข้างที่จะ faithful กับเมียผมมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เวลาผมไปเล่นคอนเสิร์ตผมเล่นเสร็จกินเหล้าก็คือกลับ
อื
อืมใช่
ม
นางนางจะไม่ชอบให้เล่นแซวว่าเอ้ยกวินมีหรือถ้าสมมติว่าเวลาเราไปสังสรรค์กับเพื่อนอะคือผู้ชายจะชอบแซวแซวผู้ชายให้แบบ แฟนโกรธหรือแบบแซวเพื่อนอะแบบขายเพื่อนมาเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้เขาจะแบบดึงขึ้นมาทันทีดึงหน้าแบบกูไม่เล่น
ค่ะ อืม
คือมัน
ดึงใส่เพื่อนเลย
คือสำหรับผมมันไม่ใช่เรื่องตลกมันความรักของผมกับปุ้ยก็คือสำคัญสำหรับผมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อืม
อืม
โห ก็ บันทึกไว้เลยค่ะ
ให้บันทึกเลยค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะพูดเรื่องจริง
นี่
เออ
เออเออ
คนจริงอ่ะคนจริงอ่ะ
อ่าไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นนะเว้ย
เขาจะไม่เล่น
มาดิ
คือเนื่องจากว่าหนึ่งเป็นคนหล่อคนสวยอะค่ะมีการระแวงหรือหึงกันบ้างไหมคะ
เรื่องหึงหวงมันมีอยู่แล้วครับแต่ละคู่สำหรับตัวผมเองก็คือถ้ามันเกินหน้าเกินตาไปผมก็จะเริ่มโมโหแล้ว
ค่ะ
แล้วอะไรคือคำว่าเกินหน้าเกินตา
เกินหน้าเกินตาก็คือสมมุติผมไปกินสมบูรณ์ใช่ไหมครับวันนั้นผมไปกินสมบูรณ์
อันนี้มีตัวอย่างจริงๆ
ระบุชื่อด้วย
นะนี่เรื่องจริง
เป็นเป็นตัวอย่างจริงๆ
เรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงแล้วนางก็เดินเข้ามาก็คือปกติผู้ชายจะมองนางอยู่แล้วซึ่งผมก็จะไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรแล้ว
ค่ะ
คือคนจีนคนนี้เขาก็กินแล้วเขาก็จะมองอย่างเงี้ย จนแม่
เขาก็เหลียวหลังจนเรามานั่งที่โต๊ะเขาก็ยังแบบ
เขาก็ยังกินแล้วก็มอง
เหมือนกินข้าวกับเราอ่ะ
อ่า
เหมือนอีกนิดเดียวจะเอาช้อนมาตักในจานโต๊ะเราแล้วอ่ะ
นี่ นี่ก็เลยมอง
ซึ่งอยู่ด้วย
อยู่ด้วยครับ
ก็ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันค่ะ
ไปด้วยกันผมก็เลยมองหน้าเขาแล้วบอก
เออเออ
นี่ออกอากาศไม่ได้ผมก็เลยพูด
เออค่ะค่ะ
ก็เลยดูดเสียงให้เองขอบคุณมาก
ซึ่งซึ่งซึ่งเขาก็เลยมองแบบงงๆพูดอะไรวะ
เขาก็ไม่เข้าใจ
เขาก็คือเขาเขาเป็นคนจีนไง
เพราะเขาเป็นคนจีน
เออเออเออ
แล้วพอเขายังงงอีกนางก็ ตบโต๊ะลุกขึ้นแล้วโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีการโวยวายเกิดขึ้น
ก็บอกว่าแบบ แบบกินข้าวอยู่แบบไม่มีมารยาทเลยอะไรประมาณเนี้ยแบบโมโหอ่ะ
ค่ะ
คือเรารู้สึกว่าการที่เรากินข้าวอยู่แล้วคนมานั่งจ้องหน้าเราอ่ะพี่ลองคิดสภาพดูดิแบบ
อืม อืมอืมอืม
มันไม่มันไม่สนุกอ่ะผมจะกินข้าวให้อร่อยอร่อยผมต้องมามองหน้าคุณด้วยเหรอมันไม่ใช่ถ้าหน้าคุณถ้าหน้าคุณอะได้
อืม
มัน
นี่ไง
แหมหยอดตลอด
หยอดแรงหยอดแรง
โอ้โห
ผมพร้อม ten fight ten ตลอด
พาดหัว
เห็นไหม
ใช่
พร้อมไปเล่นสงกรานต์เงี้ยถ้าแบบ เวลาไปกับกลุ่มเพื่อนเราก็จะเตรียมกับเพื่อนเลยว่าเอ้ยถ้ามีคนเข้ามายุ่งหรือมาชนแก้วเราไม่ต้องบอกนะไม่ต้องบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อน
ใช่
อืม
เราคือเพื่อนเราชอบไปเที่ยวกับเพื่อนของเขาด้วยเพื่อนของเขาก็ค่อนข้างที่จะเปิดรับเราเงี้ยเพื่อนเขาก็จะแบบเข้าใจว่ากวินเนี่ยเป็นแบบ
ค่ะ
ผู้ชายเจ้าชู้อ่ะคงไม่มานั่งหึงไม่อะไรคือเพื่อนเขาจะไม่รู้ว่าเขาคือแบบหึงเรามากอะไรเงี้ย
อืม
นางก็ไปเล่นคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บอ่ะผับปิดอะไรเรียบร้อยเล่นสงกรานต์เสร็จ เพื่อนนางมาบอกมาว่าเฮ้ยมีเกาหลีมามาดึงปุ้ยเว้ย นี่ค่ะกระโดดข้ามรั้วไปเลยค่ะเข้าไปจะไปต่อยกับคนเกาหลีค่ะแล้วนี่ก็เลยบอกว่าเธอเธอเข้าไปมันต้องเสียค่าบัตรเฮ้ยเดี๋ยวออกมาจ่ายนี่ขอเข้าไปตีก่อนงง
เฮ้ย โอ้โห
แล้วแล้วตีไหม
ไม่ได้ไม่ได้ตี
คนเกาหลีทั้งผับเลยค่ะ
อ๋อ
คนเกาหลีทั้งหมดเลยค่ะ
ปุ้ยปุ้ยไม่ให้ผมเข้าไปพี่
หนูโกรธอ่ะหนูบอกว่าถ้าเข้าไปคือ
แล้ว แล้วเข้าไปแปลว่าเราจะตีจริงเหรอ
คือถ้าสมมติคือผมกำลังจะเดินเข้าไปที่ที่ที่ร้านแล้วแล้วก็แบบจะถือขวดไปฟาดหัวก็คือแบบ พร้อมพร้อมลุยอ่ะแต่คือแบบ
เข้าใจไหม
นางก็โกรธผมผมก็ไม่เข้าใจความรู้สึกนี้ว่า
ทำไมต้องโกรธเขา
ทำไมถึงโกรธผมอะไรอย่างเงี้ยคือผมจะเชื่อใจปุ้ยมากๆคือถ้าสมมุติเขาบอกผู้ชายคนนี้ว่าอย่ายุ่งนะมีผัวแล้วมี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 แฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขายังไม่ฟังอีกอ่ะคือโง่อ่ะ
อืม
เข้าใจว่าผมก็รู้สึกอะไร
ใจเย็น
เออ แบบ ผมก็จะออกออกหน้าออกตาหน่อยๆอะไร
ค่ะ
หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปแบบ ตีกันอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืมอืมอืม
อืมอืม
ก็จะแบบเฮ้ยแล้วคือเขาหัวร้อนอะเบรกไม่อยู่หนูก็จะต้องใช้ขั้นในค่ะว่าถ้าเธอไอ้นี่ไม่หยุดเนี่ยคือเราโกรธแล้วนะ
แต่เรารักของเราไงไม่ให้ทำไงอะ ถูกป่ะถ้า
นี่
เฮ้ย
นี่
ใคร
เมื่อกี้ให้กินอะไรไปปะคะ
อันนี้ทางกลับกันเหรอคะและและอย่างอย่างอย่างปุ้มปุ้ยเองเป็นคนที่หึงไหม หึงกวินไหม
เพราะว่าหน้านี้ก็เป็นที่นิยมและก็เป็นที่ต้องการในตลาดสูงนะ
อ๋อ
หน้าฉากอะทุกคนจะรู้สึกว่าอุ้ยมีแต่โมเมนต์น่ารักแต่จริงๆคือมันไม่ดีอะ
เพราะรักก็คือรัก